สิชาอยู่ที่งานบ้านและสวนแพรนะคะซึ่งงานนี้จะมีตั้งแต่วันที่17ถึง21มีนาคมนี้นะคะเพื่อนๆที่อยากมาเดินก็มาได้ที่ไบเทคบางนานะคะวันนี้ที่มาก็จะพาเพื่อนๆชมโซนต้นไม้แล้วก็ของแต่งสวนนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ส่วนลุงบดนะคะเรามาดูกุหลาบห็นกันน่าจะได้สักนิดหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่ามีหลายต้นแล้วนะคะช่วงหน้ารอนก็เลี้ยงได้นะคะถ้าอากาศถ่ายเทดีเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายในบ้านเรานะคะฮากุแล้วก็ทนร้อนนิดนึงนะคะเลี้ยงให้ออกสีชมพูได้ด้วยนะคะต้นนี้ก็มีกล้วยหอมกุ้นย,ยตุยต้นนี้หน้าร้อนต้องระวังนิดนึงนะคะใบเขาลวงง่าย แ <gesch> ม่มีแม่้นือก็มีเรนดับนะคะราคา300บาทนะคะเดีนกวเรารนดำส่วนลุงวุฒกระถางละ150บาทนะคะบีโกเนียก็มีนะคะกระถางละ80บาทนะคะ ร้านนี้จะเป็นพวกอโลกับอากาเว่นะคะมีลูกชุบด้วย50บาทเองนะคะสีน่ารักด้วยเลี้ยงให้โดนแสงเยอะๆก็จะออกชมพูชมพูนะคะแต่ถ้าแสงน้อยก็จะซีดนะคะต้นนี้มีซาก,กุระทะเลทรายนะคะต้นที่สีชาบอกเหมือนผักกะเฉดก็มีขายด้วยนะคะที่ร้านนี้นะคะ บางร้านก็เป็นแท็กตัสล้วนๆเลยบางร้านก็เป็นไม้ใบนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มฟิโลนะคะแบรนด์เทียนั่มอันนี้ก็ทถางละ350บาทนะคะก็เดี๋ยวเลี้ยงให้เขาเลื้อยเลยเกาะเกาะพวกนี้ก็จะสวยนะคะพวกกลุ่มฟิโลก็จะมีลูพีนั่มอันนี้เป็นใบหัวใจคล้ายๆกันมายี่นะคะเป็นฟิโลลูพีนัมนะคะแล้วก็จะมีหลายต้น,นะคะ่ะมีอะมิเดียมด้วยอะมิเดียม300บาทนะคะมือเสือ ก็ให้เขาไปเลือ้อยเกาะเสาหลักอะไรแบบนี้เก๋ๆนะคะนี่ถ้าใครยังไม่มีเบอร์กินก็ร้านนี้ร้อยห้าสิบนะคะอยู่ล็อกระหว่างสี่สิบสามกับสี่สิบสี่นะคะอ EP นะคะ EP ก็ห่างละสี่ร้อยบาทนะคะ อีพีชังกีล่าราคา100บาทนะคะใบห่อแบบนี้เลยนะคะเป็นลักษณะของเขานะคะของร้านนี้เบอร์กินกระถางละ250บาทนะคะแล้วก็มีกระถางจิ๋วด้วยแบบยังไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่ก็150บาทนะคะ เดินมาถึงลอกที่เราหว่ง4 4กับ45แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะที่ไหนหน่าสนใจก็จะเข้าไปถ่ายให้ชมกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างตอนนี้ก็จะเห็นมีแท็กตัสอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม้ดอกอย่างกุหลาบก็มีนะคะแล้วก็ไม้ดอกชนิดอื่นๆก็มีบ้างปรับไปนะคะ ขายราคาเหมือนกันนะคะถ้าเป็นพวกสายพันธุ์ที่หาย,ายากขึ้นมาหน่อยอย่างมาคูลาต้าอะไรแบบนี้ก็ราคาสูงขึ้นหน่อยนะคะมีพมมีปุ่นคีโอพัตตาด้วยนะคะแต่ต้องมีอาจจะเลี้ยงยากนิดนึงนะคะตัวลายสีชมพูเนี่ยค่ะนาคบริพัตนะคะใบสีม่วงกระถางลั8แปบาทนะคะ พาดนโนเสารใบใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลยนะคะเป็นต้นที่สิชามีเลี้ยงดูอยู่ก็เหมือนจะเลี้ยงยากนะคะทีแรกแต่ว่าเลี้ยงไม่ยากเลยนะคะก็พอปรับตัวได้แล้วค่อนข้างแข็ง,ขงแรงแล้วก็โตไวนะคะอุหลับเงินนะคะกระถางละห้าสิบาทถ้าซื้อสิบกระถางฟรีหนึ่งกระถางนะคะสำหรับร้านนี้ ก็เขาจะมีเป็นแคคตัสแล้วก็ไม้อวดน้ำนะคะได้ซื้อไปแน่นอนนะคะเป็นต้นที่มีเลี้ยงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทีชาอยากซื้อเพิ่มก็หาไม่ค่อยได้ตามตลาดแถวบ้านไม่ค่อยมีนะคะยิ่งถ้าเป็นฟอร์มเนี้ยหายากเลยฟอร์มแบบแน่นๆแบบนี้นะคะ ใบนะคะก็ตางละ5 0าบาทนะคะพอมญี่ปุ่นนะคะที่สิชาเคยรีวิวในคลิปก่อนๆไปนะคะมีต้นนี้ด้วยต้นนี้อาจจะหาซื้อยากนิดนึงบางตลาดอาจจะไม่มีขายนะคะแต่ว่าที่ร้านนี้มีขายนะคะล็อกที่4 7 4 8นะคะตัวที่เป็นใบขนนุ่มๆสีเขียวอ่อนเนี่ยดอกเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะต้นนี้100บาทนะคะแล้วก็สีอื่นๆก็100บาทเหมือนกันนะคะถ้าใครยังไม่มีลายใบไหนก็มาดูได้นะคะเขาจะเป็นโซนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ของกษ 3, ตเรสามพิศสองรามนะคะสีชาตามเ c e b o o k เขาอยู่นะคะเขาจะเด่นเรื่องแบบหน้าวัวที่เป็นสีสดใสสีสวยๆนะคะจะมีเนี่ยสีเหมือนช็อกโกแลตแล้วก็มีสีพีชสีออกชมพูสีริ้วๆสีเยอะแยะมากเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะเ,เหมาะสําหรับคนที่ชอบแบบอชอบตัดดอกนะคะไปปัดจัดการหรือตกแต่งในห้องรับแขกนะคะพวกกลุ่มนี้ก็จะอยู่ได้ยาวนานแล้วก็สีสันสดสวยยาวนานนะคะ แต่บางคนเขาก็เลี้ยงเป็นไม้กระถางเลยนะคะไว้ในบ้านหรือว่าไว้นอกบ้านที่เป็นมุมร่มรำไรนะคะดอกเขาจะสีสวยแล้วก็มีให้เลือกหลายสีเยอะมากนะคะอันนี้เฟิร์นโอซาก้านะคะกระถางละ230บาทนะคะใบเขาจะเป็นหยิกๆแบบนี้นะคะคล้ายเฟิร์นข้าหลวงแต่ว่าฟอร์มใบจะต่างกันนิดนึงนะคะเฟิร์นก็เป็นอีกต้นที่สีชาชอบแต่ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะกำลังออค่อยๆสร้างสารรค์มุมในสวนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยทยอย เอานำมาเลี้ยงนะคะก็ <Okay. S 1> เป็นเหมือนหางกระเบนนะคะ <Okay. S 1> เป็นอโลกาเซียสตริงเร์นะคะ599บาทนะคะต้นนี้ด <Okay. S 1> บบเงินนะคะ <Okay. S 1> ร้านนี้480บาทนะคะ ร้านนี้นะคะที่สิชาได้ไทเลียไปนะคะอยู่ร็อที่49-50นะคะได้เป็น1ต้นนะคะร้านแพนเน็ตเพนเตอร์นะคะก็เป็นร้านที่ขายพวกวัสดุปลูกแล้วก็กระถางสีภูมโทนะคะสีเทาๆสีน้ำตาลน,นะคะอันนี้เป็นต้นที่บ้านสิชามีปลูกอยู่นะคะแล้วก็เวลามองเข้าไปในสวนจะดูแบบเย็นสบายตาด้วยความที่เขาเป็นสีออกโทนขาวๆเงินๆแบบนี้นะคะชื่อนี้นะคะกระนุมไม้ใบเงินนะคะซินวอบัตชันนะคะ ก็เป็นอีกต้นที่สิธามีเลี้ยงอยู่แต่ไม่เคยถ่ายคลิปให้ชมกันนะคะเพราเป็นใบออกสีเงินเงินขาวขาวเนี่ยค่ะมองแล้วสบายตา ทุกปีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีใช้อยู่หลายใบที่บ้านนะคะมาลายสีฟ้าน่ารักดีนะคะตัวนี้ยังไม่มีเลยสีฟ้ามีแต่สีขาวดํามีหลายท่านนะคะที่ส่งมาให้ชมนะคะก็มาซื้อตามไปรอบที่แล้วนะคะก็ไปปลูกพวกไม้เล็กๆกุหลาบหินน่ารักดีนะคะทานที่สีเช้าแวะซื้อบ่อยนะคะแต่ว่ารอบนี้จะซื้อแบบที่เขา เอเผารอบแรกมาแล้วนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้ลงสีเคลือบนะคะเราจะเอาไปลงสีแล้วก็าวาดลายเองนะคะก็ใช้เป็นพวกสีอะคริลิกได้นะคะใบละ7จิบห้าบาทเดี๋ยวจะเลือกใบนี้ไปนะคะเดี๋ยวจะไปวาดลวดลายเป็นของเราเองนะคะไปปลูกพวกไม้อบนานนะคะเซตอย่างนี้ก็เ็บห้าบาทนะคะแต่ถ้าใบนี้ก็เขาบอก90บบาทนะคะ คราวนะคะต้นละสามร้อยห้าสิบโตมาจะใบใหญ่นะคะร้านนี้นะคะก็เหมาะสําหรับซื้อเป็นของขวัญด้วยนะคะสําหรับใครที่ชอบซื้อต้อนมาให้เพื่อนเป็นของขวัญน,นะคะเนี่ยต้นเขาจะเล็กๆกระทัดรัดนะคะแล้วก็มีแบบโลโก้มีแถบป้ายน่ารักน่ารักให้อ่ะคะ่ะแบบนี้เราก็ซื้อให้เป็นของขวัญเพื่อนได้อันแบบนี้เป็นอีพีนะคะ สุดของตรงหมายเลข50นะคะก็จะเป็นโซนพวกไอเดียการจัดสวนนะคะอย่างคอนเซ็ปต์ตรงนี้จะเป็นจัดสวนที่รดน้ําน้อยในงบ9,999บาทนะคะที่ชื่อว่าจัดสวนรดน้ําน้อยก็เท่าที่ดูแล้วจะเป็นพวกเออไม้ที่ไม่ต้องการน้ําเยอะน้ําขังแฉะนะคะอย่างพวกโอพันเทียนะคะแล้วก็พวกสนต่างๆนะคะไม้อวบน้ําอย่างอากาเว่อย่างพวกพญาไรใบไม้อวบน้ํา จันผาทนแรงได้ดีมากนะคะจันถาทิชาก็เลี้ยงอยู่เขาเลยได้ชื่อว่าเป็นคอนเซปต์ในสวนรดน้ําน้อยนะคะเพราะว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ต้องการการรดน้าขังแสะทุกวันนะคะนี่นะคะแต่ละจุดดิสเพลย์ที่เขาจัดไว้นะคะถ้าเกิดเราเห็นตรงที่เป็นผ่นป้ายเนะะี่ยค่ะที่มี QR code นะคะเขาก็จะเขียนไว้อย่างตรงนี้จะเป็น พันไม้เมืองนอกปลูกอย่างไรให้รอดนะคะถ้าเราอยากทราบข้อมูลแล้วก็สแกน q ิวอารโค้ดตัวนี้เขาก็จะลิงก์ไปให้เราอ่านข้อมูลเกี่ยวกับพันไม้เมืองนอกนะคะเพื่อปลูกเลี้ยงยังไงในเมืองไทยให้สามารถปลูกเลี้ยงได้นะคะเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้เป็นพันไม้นอกหมดเลยนะคะอย่างไอวี่นะคะมีบีโกเนียด้วย มุมที่ขายหนังสือเพราะว่าสําหรับคนที่รักต้นไม้แล้วก็จะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนะคะวันนี้จะมาหาดูเล่มที่ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวจะดูว่าเล่มไหนยังไม่มีแล้วจะซื้อกลับไปนะคะนี่เป็นเล่มที่มีแล้วนะคะรอยความรู้คู่สวนแต่ว่าเขาออกเป็นฉบับที่สองมานะคะหนึ่งรอความรู้คู่สวนคือเหมาะกับคนที่ชอบทําสวนด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นความรู้ต่างๆที่เหมาะกับคนที่ชอบตัดต้นไม้เองปลูกต้นไม้เองลงต้นไม้ใหญ่เองหรือว่าเกี่ยวกับการ ปูหินทําแบบเอ,อ่อบริเวณสวนทั้งหมดเลยนะคะสิชาว่าเหมาะมีเทคนิคต่างๆที่เราจะยังไม่รู้นะคะอันนี้เหมาะมากแค่ใหม่หล่าสุดนะคะสีหวานมากสีออกชมพูนวลๆเลยนะคะหน้าปกก็เอ,อ่อด้านในจะเป็นสายพันธุ์ต่างๆนะคะแล้วก็วิธีปลูกเลี้ยงเลยนะคะเล่มนี้มีแล้วนอนดูทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีมาซื้อที่งานนี้ได้นะคะครั้งนี้นะคะที่เป็นแบบพิเศษเลยก็คือเป็นแพ็กคู่ของสองเล่มนี้ค่ะจะเป็นบ้านและสวนที่เขาเข้าแลบกับขายหัวเลาะนะคะก็จะได้ไปคู่กันแบบนี้เลยนะคะ150บาทอันนี้แอบชอบความสวนสวนแบบสวนเซให้ห้าเลยแบบนี้นะคะน่ารักดีค่ะวันนี้ก็หมดแล้วนะคะที่ศิชาพาชมโซนต้นไม้แล้วก็ของแต่งสวนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมานะคะงานนี้ก็หมดวันที่21มีนาคมนะคะก็แวะมาเดินเล่นกันนะคะนี้สิชาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะบ๊ายบาย